วันนี้จะพูดถึง ประเพณีงานบวชนะครับ การบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนามีอยู่3อย่าง ในเริ่มแรก พระพุทธเจ้าประทานการบวช แก่พระสาวกด้วยพระองค์เอง ด้วยพระดำรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิด คือพระพุทธเจ้าบวชให้ เรียกการบวชแบบนี้ว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่อมาพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้พระสาวกบวชให้ได้ ทรงบัญญัติการบวชด้วยการเปล่งวาจาถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจ เรียกการบวชแบบนี้ว่าติสรณคมนูปสัมปทา และภายหลังพระพุทธเจ้าก็ทรงยกเลิกการบวชทั้งสองแบบดังกล่าวแล้ว ทรงอนุญาตการบวชที่ต้องมีการประชุมสงฆ์ คือมีข้อกำหนดเกี่ยวกับจำนวนสงฆ์ผู้เข้าประชุม การสอบถามคุณสมบัติแล้วการสวดประกาศขอรับความเห็นชอบของสงฆ์ โดยการเสนอยติ1ครั้ง สวดประกาศขอรับความเห็นชอบ3ครั้งรวมเป็น4ครั้ง เรียกการบวชแบบนี้ว่ายติจตุตถกรรมอุปสัมปทา ได้ทรงบัญญัติให้นำการบวชด้วยการเปล่งวาจาหรือว่าติสรณคมนูปสัมปทา ไปใช้ในการบวชเป็นสามเณรเท่านั้น ทั้งนี้ผู้นับถือพุทธศาสนาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีธรรมเนียมปฏิบัติหรือว่ามีจุดมุ่งหมาย จะให้กุลบุตรเป็นศาสนทายาทเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา หรือว่าต้องการจะให้เรียนรู้แล้วก็นำหลักคำสอนมาปรับใช้ในการครองเรือนและการดำรงชีวิต โดยผู้มีศรัทธาจะบวชเป็น พระภิกษุ จะต้องมีอายุครบ20ปีขึ้นไปแล้วก็มีคุณสมบัติครบบริบูรณ์ หรือว่าให้ลูกหลานของตนที่ยังอายุไม่ครบ20ปีก็สามารถบวชเป็นสามเณรได้ก่อน ในที่นี้จะขอกล่าว เฉพาะการบวชเป็นพระภิกษุเท่านั้น ช่วงระยะเวลาที่ประชาชนนิยมจัดประเพณีบวชนี้ส่วนใหญ่ก็จะบวชกันก่อนวันเข้าพรรษาประมาณ1 ถึง 2 เดือน ประเพณีบวชมีสาระสำคัญก็คือการละเพศของผู้ครองเรือน มาดำรงเพศของผู้ไม่ครองเรือน ซึ่งหมายถึงไปจากความเป็นฆราวาส คือจากการครองเรือนไปสู่ความเป็นบรรพชิต คือผู้ไม่ครองเรือนโดยสิ้นเชิงเช่น การสละความมีทรัพย์สมบัติการสละวงญาติทั้งหลาย การเลิกละการนุ่งห่มอย่างฆราวาสเลิกละการกินอยู่อย่างฆราวาส เลิกละการใช้สอยอย่างฆราวาสเลิกละอาการกิริยาวาจาอย่างฆราวาสเลิกละความรู้สึกนึกคิดอย่างฆราวาส ทีนี้คุณค่าของประเพณีนี้ 1. คุณค่าต่อพระพุทธศาสนา ด้วยการทนุบำรุง สืบทอดแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญสืบต่อไป สืบเนื่องจากพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องการทำบุญที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ หมายถึงทางที่จะทำบุญหรือทางที่จะได้บุญมี10ประการ โดยมีปฏิทานามัยหมายถึงบุญที่สำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ หรือว่าแบ่งส่วนบุญให้ผู้อื่น ดังนั้นการบวชเนี่ยจึงถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่บวชเชื่อว่าได้ทำบุญครั้งสำคัญในชีวิตทีเดียว 2. คุณค่าการยกย่องและให้เกียรติกับสตรีผู้เป็นแม่ การทำขวัญนาคคือพิธีที่ให้ความสำคัญกับผู้เป็นแม่ ด้วยการกล่าวคำทำขวัญพรรณนาเป็นลำดับเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิเมื่อตั้งครรภ์แล้ว ก็ถึงเวลาแพ้ท้องจนกระทั่งคลอด หมอขวัญจะพรรณนาเป็นขั้นเป็นตอนจากนั้นก็เชิญขวัญเบิกบายศรี แล้วก็ทำพิธีเวียนเทียนด้วยการขับร้องและบรรเลงเพลงนางนาค พิธีทำขวัญแต่ก่อนนี้เป็นพิธีพื้นๆง่ายๆในหมู่บ้านที่มีแต่เครือญาติสนิทมิตรสหายเท่านั้น ครั้นนานวันเข้าก็ถูกปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมให้ซับซ้อนขึ้น โดยรับคติทางศาสนาเข้ามาผสมประสานเช่นพิธีพราหมณ์ ดังนั้นก็มีบายศรีเป็นชั้นชั้นสูงขึ้นไปแล้วก็มีแว่นเวียนเทียนเป็นเครื่องประกอบ ทั้งนี้ ในการบวชเนี่ยแม้ไม่มีการทำขวัญนาคหรือว่านิมนต์พระสงฆ์มาเทศสอนนาคก่อนบวชก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดธรรมเนียม 3. คุณค่าต่อระบบการอยู่ร่วมสัมพันธ์ของคนในสังคม มีระบบความสัมพันธ์ในครอบครัวเครือญาติ และความผูกพันในชุมชนและท้องถิ่นที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เช่นมีพิธีกรรมเกี่ยวกับขวัญที่เรียกว่าทำขวัญหรือว่าสู่ขวัญหรือว่าเรียกขวัญ ในทุกช่วงสำคัญของชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายก่อนตาย เพื่อให้ผู้รับทำขวัญเนี่ยพ้นจากความวิตกกังวลหรือว่าตกใจ และสร้างความมั่นใจและมั่นคงอันเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับขวัญ ฉะนั้นพิธีทำขวัญจึงเป็นพิธีกรรมที่แสดงความผูกพัน และความสัมพันธ์ในระบบเครือญาติระหว่างบุคคลกับครอบครัว และบุคคลกับชุมชนในสังคมเกษตรกรรม ทีนี้มาถึงขั้นตอนและกระบวนการของประเพณี 1ต้องมีการเตรียมการติดต่อพระอุปัชฌาย์หรือเจ้าอาวาสวัดและจัดเตรียมเครื่องบวช ก่อนที่พระอุปัชฌาย์จะรับบวชให้ท่านจะต้องสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือว่าผู้อุปการะของผู้ขอบวชเกี่ยวกับเรื่องวันเดือนปีเกิด และคุณสมบัติของผู้ขอบวชตามที่กำหนดไว้ และมอบใบสมัครขอบรรพชาและใบรับรองให้กรอกรายละเอียดแล้วถวายท่านเป็นหลักฐาน ผู้ขอบวชควรจะนำดอกไม้ธูปเทียนไปด้วยในเวลาอันควรในกรณีที่จำเป็น ผู้ขอบวชอาจจะมอบตัวต่อพระอุปัชฌาย์หรือว่าเจ้าอาวาสวัดเองก็ได้ นอกจากนี้ผู้ขอบวชจะต้องฝึกซ้อมกิริยามารยาทของความเป็นสมณะ แล้วก็หัดท่องคำขอบรรพชาอุปสมบทพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้มีอุปการะ เพื่อจะขอบวช ต้องเริ่มเตรียมหาเครื่องบวชที่เรียกว่าบริขาร8บริขาร8นี่มีอะไรครับ ก็มีบาตร อันตรวาสกหรือว่าผ้าสบงหรือว่าผ้านุ่ง อุตราสงคือผ้าจีวรหรือว่าผ้าห่ม สังคติคือผ้าห่มซ้อน ในปัจจุบันนี้ใช้เป็นผ้าพาดบ่า กายภัณฑ์คือผ้าประคตเอวหรือว่าผ้าคาดเอว ปริสาวนะผ้ากรองน้ำสูจิคือเข็มและวาสีคือใบมีด นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้ที่จำเป็นอย่างอื่นๆเช่นแปรงสีฟันสบู่ขันน้ำ ต่อไปการลาบวชถ้าหากว่าผู้ขอบวชเป็นข้าราชการ จะต้องขอและได้รับการอนุมัติให้ลาอุปสมบทก่อนโดยทั่วไปถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ในการที่ผู้ขอบวชจะไปบอกลาบวชกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือแล้วก็ผู้รู้จักมักคุ้น เพื่อให้มีโอกาสร่วมอนุโมทนาส่วนบุญด้วย ผู้ขอบวชควรจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนใส่พานไปลาบวชและกล่าวคำขอขมา ทั้งนี้จะต้องคำนึงถึงกาลเทศะและความเหมาะสมด้วย 3. การเตรียมก่อนบวช ยุคแรกพิธีบวชนาคเนี่ย เดิมทีมีร่องรอยเหลืออยู่ในพม่าก็คือ นาค ยังไม่ปลงผมโกนหัวเขาเอานาคขึ้นม้าไปแห่เสียก่อน ต่อเมื่อจะเข้าโบสถ์ขออุปสมบทจึงค่อยโกนหัว ซึ่งต่างจากคนไทยทุกวันนี้ที่ให้นาคโกนหัวก่อนแล้วค่อยแห่นาค บางรายทำขวัญตอนสายแล้วก็บวชตอนบ่ายวันเดียวกันแต่บางรายก็ไม่ทำขวัญ เมื่อโกนหัวก็แห่เข้าโบสถ์บวชเลยก็ได้ไม่ถือว่าผิดธรรมเนียม ประเพณีบวชสมัยก่อนใช้เวลาอย่างน้อย3วันคือวันแรกทำขวัญ วันที่2บวชและวันที่3ฉลองพระ ทั้งนี้ผู้ขอบวชจำเป็นจะต้องปลงผมก่อนเข้าพิธีบวชโดยทั่วไปนิยมให้พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าพระภิกษุ ผู้เป็นที่เคารพเป็นผู้ขลิบปลายผมให้ก่อนเป็นพิธี ต่อจากนั้นก็จะต้องโกนผมโกนหนวดเคราคิ้วของนาคให้หมดจด ควรจะอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดควรจะนุ่งขาวห่มขาว หรือถ้าหากว่ามีความจำเป็นก็อาจจะแต่งกายสุภาพก็ได้ 4. การนำนาคเข้าโบสถ์ ในวันบวชพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้อุปการะของผู้ขอบวช ผู้ที่จะร่วมพิธีบวชและนาคนำเครื่องอัฐบริขารเครื่องใช้ประกอบอื่นๆไปพร้อมกันที่โบสถ์ โดยจะเวียนรอบโบสถ์3 รอบเป็นประทักษิณเพื่อแสดงคารวะต่อเขตแดนสงฆ์ และจะนำเครื่องอัฐบริขารและเครื่องใช้อื่นๆเข้าไปตั้งไว้ในโบสถ์ก่อน นาคจะถวายดอกไม้ธูปเทียนที่เสมาหน้าโบสถ์แล้วก็นั่งคุกเข่าประนมมือกล่าวคำวันทาสีมาแล้วก็คำขอขมา สำหรับบางวัดในบางพื้นที่อาจจะไม่มีการเวียนรอบโบสถ์และการวันทาสีมาก็ได้ เมื่อเข้าไปในโบสถ์นาคนำดอกไม้ธูปเทียนอีกชุดหนึ่งบูชาพระประธาน โดยกล่าวคำบูชาพระเสร็จแล้วก็กลับมานั่งณที่จัดไว้ ทีนี้มาถึงพิธีการบวชเมื่อถึงเวลากำหนดพระสงฆ์ที่ได้รับอาราธนาในพิธีบวชก็มีพระอุปัชฌาย์พระคู่สวดและพระอันดับ ก็จะเข้าสู่อุโบสถ นั่งตามที่จัดไว้เมื่อพร้อมแล้วพิธีบวชก็จะเริ่มขั้นตอนตามกิจของคณะสงฆ์ตามลำดับไปจนกระทั่งเสร็จพิธี ทั้งนี้ประเพณีบวชของคนบางกลุ่มและบางพื้นที่ได้เคลื่อนหรือว่าเปลี่ยนแปลงในเชิงสาระความหมายและคุณค่าไปจากเดิมเช่น การบวชพอเป็นพิธีเน้นการจัดงานใหญ่โต หรือว่าการจ้างผู้มีชื่อเสียงหรือว่าค่าใช้จ่ายสูงมาทำขวัญนาค การมีดนตรีและมหรสพฉลองการจัดงานเลี้ยงที่หรูหรา ประมาณการค่าใช้จ่ายในงานประเพณีงานบวชถ้าเป็นลักษณะงานเล็กๆแบบง่ายๆข้าวหม้อแกงหม้อ หรือว่าทำกันเองในหมู่เครือญาติ อันนี้ก็เป็นค่าจัดเตรียมเครื่องอัฐบริขารต่างๆก็คือเครื่องนุ่งห่มเช่นจีวร แล้วก็ของใช้ของพระนี่ก็ประมาณ 5,000 ถึง 20,000 บาท ค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มต่างๆ 5,000 ถึง 20,000 บาท และค่าอื่นๆเช่นค่าถวายพระ 5,000 บาทรวมเฉลี่ยประมาณ 30,000 บาทต่องาน ถ้าเป็นลักษณะงานใหญ่มีการเชิญแขกมาร่วมงานเยอะก็เป็นค่าจัดเตรียมเครื่องอัฐบริขารต่างๆตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท ค่าหมอทำขวัญนาค 20,000 ถึง 300,000 บาทนะครับ เพราะว่าหมอทำขวัญบางท่านเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากค่าตัวค่าคณะของเขาก็จะแพง ค่าอาหารจัดเลี้ยง 30,000 ถึง 300,000 บาท ค่าเครื่องดื่มเหล้ายาต่างๆ 30,000 ถึง 150,000 บาท ค่าการแสดงดนตรี 50,000 ถึง 500,000 บาทแล้วแต่ความดังของคณะ และค่าอื่นๆเช่นค่าพิมพ์การ์ดเชิญรวมเฉลี่ยแล้ว ประมาณ 850,000 บาทต่องานเมื่อพิจารณาค่าใช้จ่ายในภาพรวมการจัดงานประเพณีบวชจะเห็นว่า บางครอบครัวหรือว่าบางชุมชนหรือบางพื้นที่เนี่ยจะไม่สอดคล้องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นแล้วก็ไม่ประหยัด เช่นค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มต่างๆการแสดงดนตรี ค่าจัดสถานที่ ค่าหมอทำขวัญนาคที่มีราคาแพง โดยความแตกต่างของค่าใช้จ่ายในการจัดงานนะย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่น ประเภทและก็ราคาของสินค้าและบริการจำนวนผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงประเภทและราคาของสถานที่จัดงาน จำนวนวันที่จัดงานเลี้ยงทั้งนี้หากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งผู้ขอบวชพ่อแม่ผู้ปกครองและเครือญาติ มีความรู้ความเข้าใจและร่วมกันกำหนดจุดยืนและวัตถุประสงค์ของการจัดงานบวชว่าทำเพื่ออะไร ก็จะนำไปสู่ความมีเหตุผลในการกำหนดรูปแบบหรือว่าลักษณะงานบวชแบบง่ายๆ หรือแบบที่เหมาะสมกับสภาพฐานะทางเศรษฐกิจ อาจจะต้องมีการทบทวนความจำเป็นหรือว่าเหตุผลในการจัดบางกิจกรรม หรือว่าการลดค่าใช้จ่ายในบางรายการ จากประเด็นตัวอย่างของการใช้เหตุผลใช้ความรู้และคุณธรรม ในการวางแผนจัดงานบวชก็ย่อมจะนำไปสู่ความพอประมาณ ในการจัดงานไม่ต้องไปกู้เงินหรือว่ามีหนี้สินหลังจากที่จัดงานบวชแล้วครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมอ่านพบเรื่องราวของอาจารย์ประภัสจงใจรักหรือว่าท่านเมธาวีธรรมทาน ซึ่งเป็นฆราวาสที่มีชื่อเสียงในการเผยแพร่ธรรมะเนี่ยนะครับ ท่านเล่าให้ฟังบอกโอ้สมัยแรกลำบากพระนี่ ต่อต้านท่านเพราะท่านเป็นฆราวาสการที่ฆราวาสนี่จะไป ยุ่งยากอะไรกับเรื่องการสอนธรรมเนี่ย มัน ไม่ได้รับการยอมรับหรอก ลำบากมากไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนั้นท่านเล่าว่าท่านมีจุดประสงค์ที่จะเผยแพร่การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ไปตามวัดต่างๆในกรุงเทพ เพราะว่าสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีแต่สวดมนต์แล้วก็ไปฉันไปสวดอะไรกันอยู่อย่างนั้นนะ ท่านก็เลยไปพิมพ์หนังสือธรรมะมาเอาไปแจก บางวัดก็ให้10เล่มบางวัดก็20เล่ม เสร็จแล้วตอนให้ ก็บอกว่าหนังสือเนี่ย ให้ทางวัดแจกเป็นธรรมทาน ถ้าจะมีผู้บริจาคก็บริจาคแล้ววัดก็รับเงินรับทองเอาไป บำรุงพระบำรุงเจ้าไปนะตามศรัทธา ถ้าเขาไม่บริจาคก็ให้เขาฟรีเป็นธรรมทานไป เดี๋ยวประมาณเดือนหรือว่า2 เดือนผมจะมาดู เรื่องการบริจาคถ้าไม่มีการบริจาคก็ถือว่าทั้งหมดเป็นธรรมทานนะครับแจกฟรีผมก็ยินดีให้ทานทั้งหมดไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้นแหละก็ให้วัดเอาไว้แจก ตอนนั้นชื่อหนังสือเอหิปัสสิโก เป็นหนังสือแจกฟรี ให้ทานไป พิมพ์มา 5,000 เล่มตอนนั้นก็ กะไว้ขายเอาทุนพิมพ์ใหม่สัก 2,500 เล่มแล้วก็ ขายสัก 2,000 กว่าเล่ม การไปตามวัดต่างๆ ท่านก็ศึกษาความเป็นอยู่ของพระ แล้วก็ได้รู้ กิริยามารยาทของพระเจ้าอาวาสแล้วก็รองเจ้าอาวาส มากพอสมควร บางวัดก็น่าเลื่อมใสบางวัดก็น่าสงสารนะ อย่างเช่นมีรองเจ้าอาวาสวัดหนึ่งในเขตลาดกระบังกรุงเทพเนี่ย อาจารย์ ประภัสก็ให้หนังสือท่านไป10 เล่มท่านไม่ยอมแจกเลย กลับบอกว่า โยมทายกเขาไม่ยอมแจกอะ พอดีบังเอิญนะ อาจารย์ประภัสก็ไปเจอกับโยมทายกเขาเข้า ก็ถามเขาว่า ท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ยให้ เอาหนังสือนี่ไปแจกหรือเปล่าครับ ทายกเขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นท่านบอกเลย แล้วผมยังไม่เคยเห็นหนังสืออะไรเลยด้วย อาจารย์ประภัสก็เลยเข้าใจว่าท่านกลัวญาติโยมที่อ่านหนังสือนี่แล้วจะเสื่อมศรัทธาจากท่านหรือยังไงไม่รู้ หรือว่าอาจจะเห็นว่าเป็นหนังสือไม่มีประโยชน์ อาจารย์ประภัสก็เลยบอกให้ทายกวัดเนี่ยไปเอาหนังสือจากท่านมา แล้วไปแจกเป็นธรรมทานว่าอย่างนั้น เจ้าวาดอีกวัดหนึ่งในเขตลาดกระบังเหมือนกัน อาจารย์ประภัสไปขอสถานที่ท่านเพื่อเผยแพร่การ ปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาในระหว่างเข้าพรรษา ไปถึงก็กราบท่านแล้วก็บอกจุดประสงค์ ท่านก็พูดซะดังเนี่ยอยากจะเผยแพร่อะไรก็ทำไป พูดในลักษณะไม่พอใจแบบมีอารมณ์ค้างอยู่พูดไปฟังวิทยุไปนับซองเรี่ยไรไป ทีนี้ พอพระพูดอย่างนั้นก็ถือว่าท่านให้แล้ว ท่านให้แล้ว พอถึงเวลากำหนดนัด อาจารย์ประภัสก็รีบไปวัดนั้นเนี่ยวันพระโยมเขามากันเยอะ จะไปพูดเรื่องการปฏิบัติธรรมให้ญาติโยมฟัง ญาติโยมก็มีอยู่ประมาณ30กว่าคน พอไปถึงก็ถามว่า ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกให้ทราบหรือเปล่าครับว่าผมจะมาพูดมาบรรยายเรื่องการ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่นี่เวลานี้ ก็ได้รับคำตอบว่าเอ๊ะไม่เห็นมีใครบอกเลยไม่มีใครรู้เรื่องเลยนี่ แล้วตอนนั้นคนทั้งหลายเขากำลังสวดมนต์กันอยู่ อาจารย์ประภัสก็เลยต้องกลับเมื่อรู้ว่าไม่ได้รับการต้อนรับจากเจ้าอาวาส อีกวัดหนึ่งในเขตลาดกระบังเหมือนกัน อาจารย์ประภัสเห็นท่านกำลังอบรมคนที่จะบวชตอนเข้าพรรษา ก็ขอทราบว่า หลวงพ่อให้พระที่บวชใหม่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานบ้างหรือเปล่าครับ ท่านก็บอกว่าจะปฏิบัติกรรมฐานได้ยังไงในเมื่อยังไม่ได้เรียนนวโกวาทแล้วก็ธรรมะอื่นๆเลยอ่ะ การปฏิบัติธรรมนี่ไม่มีอะไรยุ่งยากนี่ครับ บริกรรมเพียงแค่พุทโธก็ได้หรือว่าจะบริกรรมส่วนร่างกายก็ได้ สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ปฏิบัติอย่างนี้ แล้วพระธรรมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากจิตเอง อาจารย์ประภัสพยายามพูดหลายอย่างแต่ท่านดูมันไม่สนใจฟัง อาจารย์ประภัสก็เลยถามท่านว่าหลวงพ่อเคยปฏิบัติกรรมฐานไหมครับท่านก็บอกว่าจะมีเวลาที่ไหนไปปฏิบัติตื่นขึ้นมาก็มีแต่งานก่อสร้างงานนิมนต์งานวัดเยอะแยะไปหมด วันละแค่30นาทีก็ได้นี่ครับหรือเวลาท่านยืนเดินนอนก็ทำได้ทั้งนั้น อาจารย์ประภัสพูดอย่างอารมณ์เย็นแล้วก็ลากลับ มีอยู่วัดหนึ่งกรุงเทพแหละแถมอยู่ในย่านอาบอบนวดด้วย อาจารย์ประภัสจะเข้าไปพบรองเจ้าอาวาสท่านกำลังนอนหลับตอนนั้น ฉันเพลแล้วแล้วก็ให้สามเณรปลุกท่าน สามเณรก็บอกไม่กล้าปลุกเพราะท่านบอกไม่ปลุกเวลานอนหลับถ้าไม่มีเรื่องสำคัญ อาจารย์ประภัสก็บอกว่าผมจะเอาหนังสือมาให้ท่านแจกเป็นธรรมทานเกี่ยวกับกรรมฐานแล้วก็มาชักชวนให้ท่านปฏิบัติธรรมด้วย ให้เณรไปบอกแล้วท่านก็ยังเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่สำคัญ ก็เลยอยากจะไปพบเจ้าอาวาสแต่ว่าเจ้าอาวาสมีแขกอยู่หลายคน ก็เลยนั่งรอที่ร้านอาหารรอเท่าไหร่ก็ไม่เห็นแขกออกจากห้องท่านสักทีนานนานๆทีนี้เจ้าของร้านอาหาร ก็เลยบอกกับอาจารย์บอกว่าโอ้ ท่านมีคนอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเป็นแขกประจำจะรอให้ว่างคงไม่ว่างหรอก อาจารย์ประภัสก็เลยตัดสินใจเข้าไปกราบท่าน ตอนที่เข้าไปกราบท่านท่านไม่ได้มองเลย แล้วคุณประภัสก็บอกจุดประสงค์ที่มาพบ แม้ว่าจะพูดจนจบแล้วท่านก็ยังไม่เงยหน้ามองอีก ที่ท่านไม่มองเพราะท่านกำลังเล่นหมากรุกอยู่หรือหมากฮอตอะไรไม่รู้ สักครู่ต่อมาท่านก็สั่งให้ ผู้ชายหนุ่มๆคนหนึ่ง ท่านไม่ได้เงยหน้า แต่ก็บอกกับผู้ชายคนนั้นคงจะเป็นลูกศิษย์บอก ไปดูที่หนังสืออะไร ผู้ชายคนนั้นก็ เอามาดู เอาหนังสือจากอาจารย์ประภัสไปดูแล้ว เสร็จแล้วก็บอกอาจารย์ประภัสบอกว่าไม่รับอะไปฮะ ว่างั้น อาจารย์ประภัสก็อธิบายว่าหนังสือนี่แจกฟรีนะครับผมไม่ได้มาขายหรอกครับ ผมเอามาแจกเป็นธรรมทานครับพระคุณเจ้า ก็ผมอยากจะให้พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติครับ ปฏิบัติธรรมกันมากๆนอกเหนือไปจากการสวดมนต์ธรรมดาพอพูดจบท่านตวาดแวดเลยเอ๊ะก็เขาบอกก็ไม่รับก็ไม่รับสิจะตื้อไปถึงไหนหรือจะให้ไล่ออกไป พออาจารย์ประภัสได้ยินอย่างนั้นก็รีบกราบลาออกจากห้องของท่านพร้อมกับวางหนังสือเอาไว้เล่มหนึ่ง อาจารย์ประภัสบอกแน่นี่การที่จะให้คนอื่นทำดีในบางครั้งมันยากเย็นเสียจริงยากกว่าเข็นครกขึ้นเขา เพราะว่าตัวกิเลสมันท่วมท้นจิตใจ อีกวัดหนึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ อาจารย์ประภัสไปถามหาเจ้าอาวาสไปเจอรองเจ้าอาวาสหรือผู้ช่วยไม่ทราบ ตาท่านเขๆหน่อย ก็เข้าไปกราบนมัสการก็พูดถึงจุดประสงค์การมาพบท่าน เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าโอ้หนังสืออย่างนี้ไม่มีญาติโยมที่ไหนก็สนใจกันหรอกโยม หนังสือที่วัดก็มีเยอะแยะไป แจกให้พระเณรก็ได้ครับพระเณรที่ไหนก็จะสนใจเขารู้กันแล้วทั้งนั้นแหละ ท่านก็เอาไว้แล้วก็คอยดูญาติโยมที่มาทำบุญนะใครสนใจก็ให้ไป ตอนนี้ท่านชักจะโมโหแล้วนะ ทำหน้าทำตาโมโหโกรธา แล้วก็ตวาดเอ๊ะบอกว่าไม่มีใครสนใจแล้วจะไปแจกให้ใครล่ะบอกก็ไม่รับก็ไม่รับสิไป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 พ้น ก็ผมพูดแค่นี้พระคุณเจ้าโกรธด้วยเหรอครับ ไม่รับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมเป็นฆราวาสผมยังไม่โกรธเลยส่วนท่านเป็นพระนะแล้วท่านโกรธได้ยังไง แหมพอพูดจบท่านก็ยิ่งโกรธจัดหาว่าอาจารย์ประภัสตื้อบังอาจมาสอนท่าน แล้วก็ไล่อาจารย์ประภัสไปให้พ้นเขตวัด พอพูดว่าไล่ไปให้พ้นเขตวัดนี่อาจารย์ประภัสก็บอกวัดเป็นสาธารณสมบัติกับผมไม่ได้มาทำผิดอะไรสักหน่อยนะ ก็ผมจะอยู่บริเวณวัดบ้างไม่ได้เชียวเหรอ พูดแล้วอาจารย์ประภัสก็รีบเดินออกจากวัดนั้นไปอย่างอารมณ์ดีแล้วในใจก็คิดว่าสงสัยจะมีอะไรมาสิงใจพระองค์นี้และพระวัดโน้นแน่ๆเป็นปฏิปักษ์ต่อการเผยแพร่เรื่องกรรมฐาน แบบเดียวกับสมัยพุทธกาลเลย สมัยพุทธกาลนี่พระพุทธเจ้า ท่านไปบิณฑบาตปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยโดนมารสิงใจไม่ให้ใส่บาตรพระองค์ ทำให้พระองค์ไม่มีโอกาสแสดงธรรม บางครั้งอยากจะไปแสดงธรรมไปโปรดนะแต่ว่าไม่ฟังชาวบ้านไม่ฟังนะ แล้วแถวแถวที่วัดนั้นอยู่นั่นก็เป็นบริเวณแถวแถวอาบอบนวดด้วยว่าอย่างนั้น ส่วนอีกวัดหนึ่งแถวลาดพร้าวเป็นวัดที่ใหญ่โตพอสมควร เข้าไปกราบท่านเจ้าอาวาสบอกจุดประสงค์ให้ท่านทราบแล้วก็เอาหนังสือเล่มหนึ่งถวายท่าน ท่านอ่านดูแล้วก็ส่งคืน แล้วก็พูดบอกว่าถ้าอยากจะแจกก็มาแจกเองนะจะแจกพระแจกเจ้าก็แจกเอง แล้วท่านก็เดินเข้าห้องไปไม่พูดอะไร รู้สึกท่านไม่ค่อยชอบไอ้เรื่องทำ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานทำวิปัสสนานี่ อาจารย์ประภัสก็เลยเดินแจกหนังสือเองแจกให้พระบวชใหม่เกือบทุกองค์แล้วก็เอาไว้ห้องสมุดอีก2 เล่ม มีพระรูปหนึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสแถวรามอินทรา ท่านปฏิบัติธรรมกรรมฐานแต่ทำเฉพาะวิปัสสนาท่านไม่ทำสมถะท่านบอกว่าสมถะไม่ใช่ทางไปนิพพาน แต่ว่าท่านคงจะยังไม่ได้มีจิตในธรรมเพราะว่าท่านพูดตำหนิหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านบอกว่ารู้ได้ยังไงว่าหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ว่าตำหนิหลวงปู่ที่กินหมากหรือว่าหลวงปู่แหวนสูบบุหรี่ว่าไม่ใช่พระอรหันต์หรือพระอริยะบุคคล แล้วไปตำหนิหลวงปู่พรหมาปภากโรว่าเป็นพระไสยศาสตร์ไม่ใช่พระปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างจริงๆนะ อาจารย์ประภัสฟังแล้วก็อธิบายท่านฟังแต่ก็ไม่ทราบว่าท่านจะเชื่อหรือเปล่า แท้จริงนะไม่ควรตำหนิเมื่อยังไม่ทราบจิตของผู้อื่น แล้วที่ท่านพูดก็ไม่ทราบว่าท่านพูดจริงหรือพูดเล่นแท้จริงแล้วหลวงปู่พรหมาปภากโรเนี่ยวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตเนี่ยถึงท่านจะอยู่กรุงเทพก็จริงท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานเคร่งครัดมากองค์หนึ่ง แต่ที่ท่านให้วัตถุมงคลแก่ญาติโยม ก็ด้วยเมตตาจิตที่ท่านมีเมตตาธรรมมาก สิ่งใดที่พอจะช่วยคนอื่นได้ท่านก็ช่วยไปเพื่อให้จิตใจเขาสบาย เพราะว่าจิตวิทยาอย่างหนึ่งในการเอาใจคนก็คือการบำรุงใจเขาให้ในสิ่งที่เขาต้องการซึ่งเราพอจะช่วยได้ แล้วมันไม่เกิดทุกข์เกิดโทษ หลวงปู่พรหมมาท่านให้พลังจิตซึ่งเป็นพลังพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าไปเห็นท่านเสกเป่าผู้อื่นด้วยมนต์วิธี ท่านก็ใช้พุทธมนต์ จะไปหาว่าท่านเป็นพระไสยศาสตร์ไม่ได้ ถ้าไปใช้อำนาจของผีสางยักษ์มารอะไรอย่างนั้นสิ อย่างนั้นเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ ต้องดูจิตของท่านด้วยถ้าดูไม่ออกอย่าเพิ่งไปตำหนิ เพราะบุคคลจะดีหรือชั่วก็อยู่ที่จิตจิตดีก็เป็นคนดีถ้าจิตชั่วก็เป็นคนชั่วไปนะจะดูจากสิ่งแวดล้อมภายนอกไม่ได้เลย แต่ถึงจะใช้อำนาจของเทพเทวดาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ถ้าสามารถที่จะทำให้เขาหายได้จากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็ต้องนับว่าเป็นสิ่งดีไม่ใช่เฉพาะแต่เฉพาะจะดีแต่อย่างนั้นของฉันต้องดีอย่างเดียวของคนอื่นไม่ดีของคนอื่นเลวหมดอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ อาจารย์ประภัสบอกว่าพระบางองค์เป็นนักเทศพูดเก่งเทศเก่งเรียกคนหัวเราะฮาเฮได้ แต่ว่าในลักษณะเอากิเลสทางโลกเข้ามาผสมด้วย ก็เป็นการเทศเข้าหากิเลสไม่ใช่ชักจูงให้ออกจากกิเลสอย่างนั้นไม่ใช่พระอริยเจ้านะครับเพราะว่าจิตของพระอริยเจ้านั้นต้องการจูงคนออกจากกิเลสในโลกนี้เป็นประการสำคัญ แม้ว่าจะหัวเราะบ้างก็ตามจุดสุดท้ายก็คือพระนิพพาน ที่พระอริยเจ้าอยากจะให้ทุกคนไปถึง พระบางองค์เทศไปก็ตำหนิพระอื่นไปด้วย หาว่าเป็นพระปลุกเสกเครื่องรางของขลังเป็นพระไสยศาสตร์ แล้วตัวท่านเองท่านปลุกเสกได้หรือเปล่ามีอะไรขลังบ้างไหมที่ท่าน ลองปลุกเสกดูก็ได้ คือมันอยู่ที่ว่า ท่านสามารถที่จะ ปลุกเสกให้ศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมสามารถป้องกันภัย ได้จริงไหมนะ ถ้าจริงได้ก็แสดงว่าพระที่ปลุกเสกมีพลังจิตมีสมาธิจิตจากการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และจากการรักษาศีลบริสุทธิ์และปลุกเสกด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะว่าท่านใดมีศีลไม่บริสุทธิ์หรือว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมจนมีพลังจิต พระองค์นั้นก็จะปลุกเสกวัตถุมงคลไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาเลยป้องกันอะไรก็ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริง ครับนั่นก็คือบางส่วนที่อาจารย์ประภัสจงใจรักหรือว่าท่านเมธาวีธรรมทาน ผู้อาวุโส ผู้เป็นบัณฑิตในวงการเผยแพร่พระพุทธศาสนาท่านเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ